สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็มาเฮ็ดงานต่อเลย ดอกบานเย็นพี่น้องสีบานเย็น สีม่วง อากาศครึ้มครึ้มพี่น้องลมแห้งแห้งเมื่อเช้า ลมแห้งคักพี่น้องเลย ฟาดประตูหน้าต่างอยู่ตึงตึงอยู่ กินข้าวแล้วก็มาเฮ็ดงานต่อคือเก่าพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ฝนตกกันบ่ ได้คลิปเห็นนั่น คลิปเพื่อนๆฝนตกหลายจังหวัดอยู่เนาะ บางคนก็ฝนตกลิ้น บางคนก็ตกแห้ง ก็อยู่เกาะสมุย ก็มันก็ถือว่าปกติอยู่พี่น้องเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนของ ภาคใต้เนาะ มื้อมีฝนมื้อบ่มีฝน แต่ว่ามื้อ มื้อนี้นี่ลมแรงคักพี่น้องเอ้ย ลมแรงคัก ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยน ยายทิพย์คือกันล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ห่างยาบ่ได้เลย ขาดยาบ่ได้เลย <laughs> ยังว่าติ ส่งสิปวดหัวเป็นไข้แหน่ก็กินยาลัก ดูแลสุขภาพกันเด้อเพื่อนๆทุกคน คนภูมิต้านทานน้อยก็ไข้ไวพี่น้องคือยายทิพย์นี่ ภูมิต้านทานน้อย เทิงเราก็อายุหลายแหน่แล้วเนาะ เป็นก็ เริ่มรู้สึกว่าเจ้าของอาการบ่ดีก็กินยาลัดเลยยายทิพย์นี่ คันมัน นั่นมันสิเอาบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะเราอายุหลายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ยายทิพย์ก็พักผ่อนน้อยพร้อมพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน มันก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าก็ยังท่ากินอยู่พี่น้อง เพราะยายทิพย์อายุหลายแล้วยายทิพย์ยังมีลูกน้อยอยู่ ลูกชายน้อยยังเรียนหนังสืออยู่ก็ต้อง ต้องดิ้นรนเนาะพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีหัวหน้าครอบครัวเดะ เราบ่มีหัวหน้าครอบครัวมีแต่ยายทิพย์เป็นหัวหน้าครอบครัว ยายทิพย์ก็ต้อง ดิ้นรนพี่น้อง เพื่อให้ลูกเรียนจบยายทิพย์ก็ภูมิใจ ว่าแต่ว่าให้ลูกชายตั้งใจเรียน คือที่ผ่านผ่านมา ตั้งใจเรียน อีกบ่กี่ปีพี่น้องเอ้ยทนเอาหน่อย <laughs> มาเล่าเรื่องประวัติเจ้าของกัน ทนเอาหน่อยพี่น้องยายทิพย์ เพื่อลูกให้เรียนจบยายทิพย์ก็ภูมิใจ สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามสวยงาม อันนี้บ่แม่นสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นสีบานเย็น คันเบิ่งไกลๆนี่คือสีชมพู แต่เราเบิ่งไกลๆมันจั่งเป็นสีบานเย็น สีม่วงเด้อพี่น้อง คล้ายๆกันบ่พี่น้อง สีม่วงกับสีชมพู เอ้ยสีบานเย็น อันนี้สีบานเย็น อันนี้สีม่วง สีขาวยายทิพย์หมด พี่น้อง สั่งไปโดนแล้วยังพันมาอยู่ สีขาวนี่มันสิขายดีกว่าหมู่ ยายทิพย์สั่งไปก็เทื่อละหลายถุงอยู่เด้อพี่น้อง เทื่อละสามสิบถุงใหญ่ มันหั้งหมดไว หมู่มาเอานำแหน่ผู้นั้นมาเอานำแหน่ผู้นี้มาเอานำแหน่ สามสิบถุงก็คราวเดียว แต่มันบ่ตรงเราก็จับให้มันตรงก่อนจั่งเดียว ยายทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปเฮ็ดดอกไม้โดนแล้วเนาะพี่น้อง เพราะยายทิพย์ก็ต้องเฮ็ดอย่างอื่น มีแนวเฮ็ดหลายอย่างก็ต้องฟ้าวเฮ็ดแนวอื่นซะก่อน แนวใดมันจำเป็นก่อนเราก็เฮ็ดอันนั้นพี่น้อง เอาง่ายง่ายอันใดขายดีกว่าหมู่เราก็เฮ็ดอันนั้นเพราะมันหมด มันหมดเราก็ต้องฟ้าวเฮ็ดสำรองไว้ จั่งดอกไม้น่ะพี่น้องยายทิพย์ก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ มันหมดแล้วเราก็เฮ็ดไว้ต่ออีก รุ่นมาเกิดเรามีธุระทุลังเนาะพี่น้อง เราสิบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเราต้องเฮ็ด เฮ็ดไอ้นั่นไว้ ผู้ใดเรายากเราบ่ได้เฮ็ดเราก็
จ้าเอ
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ ไปแต่สีม่วง
เทิงๆเด้อ เห็นบ่พูนถ้าถ้าเป็นถุงน้อยก็ยก ยกถุงนี้ลง
ตรงนี้ลูก
เออ นี่นี่ถุงนี้
ตรงนี้
เออ ยกลง
โอเค
ถ้าเป็นถุงน้อย <laughs>
น้อยแหละ เก็บน้อยทำแม่
เด้เฮ็ดอยู่นี่เด้
พิงน้อยๆพิงน้อยๆ
กำลังเฮ็ดอยู่นี่เด้
แล้วก็ขาวน้อยๆ
ขายไม่มีค่ะขาวหมดค่ะ
ฮะ
ขาวหมดยังบ่ทันได้มา
เนี่ยเนี่ย
มีแต่ขาวลีลาวดี
วิลาวดีคาที่ดอกบัวขาวเหมือนตี
อืม ขาวหมดขาวหมด
คาที่ดอกเลยว่ะขาวเหมือน
ยังว่านาง
เออ
นางจมอยู่นี่เป็นหยังคือนานมาแท้สั่ง
อันเหลว
สั่งไปแตะกอนลีลาวดีผลดีลีลาวดีมาก่อน
บ่
อืม เขาก็ยากเนาะเขาก็บ่ได้
อ่ะ ใช้นี่ก่อนตามกฎหมาย
แป๊บนึงเด้อ
<laughs>
แป๊บนึง สีม่วง พี่น้อง สีม่วงสีม่วงเสร็จแล้วจ้า การทำมาหากินแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่ยายทิพย์นี่แหละ ยายทิพย์เฮ็ดดอกไม้ขายขายดอกไม้ขายมาลัยขาย ยายทิพย์ก็เฮ็ดตั้งแต่ดอกไม้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเบื่อกันเด้อ โอ้ยบ่ไปเบิ่งดอกยายทิพย์ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแต่อันเก่าซ้ำซาก มันจะก็เฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์ก็จักสิไปถ่ายอิหยังเพราะยายทิพย์ก็เฮ็ดแต่กับดอกไม้ขายดอกไม้ ยายทิพย์ก็เลยถ่ายแต่อันเก่ามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้ยายทิพย์เด้อพี่น้องเอ้ย